คู่ควรให้เธอว่าลองนี้เธอมาฉันจะพาเธอไปแค่เปิดใจเธอก็จะเห็นทุกๆอย่าง โลกใบเดิมจะเป็นดาวเหมือนที่หวังเพียงเธออย่าหยุดที่จะฝัน
ต่างนะครับเพื่อความเป็นทั้งหมด
ก้าวเดินไป
มันจะได้อะไรจากเรานะครับ ต้องบอกเลยว่าโดยส่วนตัวผมเองหลายท่านนะอาจจะรู้จักกันแล้วหลายท่านอาจจะไม่เคยรู้จักกัน แต่อย่างที่บอกไปฮะโอกาสดีๆในชีวิตของ พวกเราเข้ามาเนี่ยเราอาจจะเป็นคนธรรมดาเหมือนกันกับผมนี่แหละเหมือนกับคุณเบียร์สัญญาเมื่อสักครู่นะฮะไม่ใช่คนพิเศษวิโสหรือพิเศษอะไรแปลกจากคนอื่นนะครับแต่ช่วงจังหวะที่โอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่ได้มองเห็นนะครับแต่โอกาสตรงเนี้ยของเอ็มซาที่มาเปลี่ยนชีวิตผมไปอย่างสิ้นเชิงจากอดีตที่เคยเรียนหนังสือจบออกมาปั๊บก็มาทำอาชีพต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับตั้งแต่เปิดร้านขายของชำสืบทอดกิจการของครอบครัวมาจนร้านขายของชำของตัวเองมีอันเป็นไปคือเจ๊งไปนั่นเองนะครับและโชคดีเมื่อประมาณปี 2543 นะถูกรางวัลที่1ใบหนึ่งแต่เงิน5ล้าน6ล้านบาทที่ได้มาจากนั้นนะก็มาลองผิดลองถูกกับชีวิตนะครับทำอาชีพสารพัดเลยมันก็ล่อยหลอลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่งฮะคู่ชีวิตคือคุณพนิตาหลำรักขอเสียงปรบมือให้เธอด้วยนะฮะ หยิบยื่นได้รับการหยิบยื่นโอกาสที่ชื่อว่าเอ็มซาแล้วก็ตัดสินใจบอกให้ผมลองศึกษาดูแล้วเราก็ตัดสินใจลงมือทำด้วยกันสิ่งที่ได้รับจากเอ็มซาต้องบอกเลยว่าจากวันนั้นที่เริ่มต้นทำปี 2550 จนถึงปัจจุบันเนี่ยฮะ ก็10 กว่าปีละนะครับเรามีเพียงอาชีพเดียวแต่อาชีพที่ชื่อว่าเอ็มซาเนี่ยก็ดูแลชีวิตเราให้เรามีชีวิตที่ปลอดภัยมาโดยตลอดไม่ว่าจะมีรายได้ที่เพียงพอต่อการใช้ในการดูแลชีวิตไม่ว่าจะเป็นสมดุลชีวิตในการมีโอกาสได้ไปท่องโลกกว้างหรือแม้กระทั่งการที่มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับต้องขอขอบคุณรหัสหลักนะฮะคุณเพชรตาอลัมรักษ์รวมถึงนะฮะต้องขอขอบคุณไปยัง กรรมการผู้จัดการบริษัทรวมถึงผู้ก่อตั้งบริษัทคือทันตแพทย์หญิงลภาวัชรศรีโรจน์ประธานผู้ก่อตั้งนะและนายแพทย์พนินทร์ชลเกียรติกรรมการผู้จัดการบริษัทนะที่คอยบ่มเพาะคอยสอนวิธีการในการที่ทำให้เราดำเนินธุรกิจได้อย่างถูกต้องนะครับและที่สำคัญอย่างยิ่งไปกว่านั้น power team ของพวกเราจะเกิดขึ้นได้นะฮะจากการที่เรารวมตัวกันระหว่างนะครับ Diamond Star คือตัวผมเองกับคุณพนิตาและ Diamond Star นะครับที่ต้องบอกว่าเป็นผู้ที่เปี่ยมด้วยประสบการณ์เปี่ยมด้วยคุณวุฒิเปี่ยมด้วยความรู้ความสามารถนะคือคุณณัฐพงษ์ชัยอักษรสิทธิ์และ Diamond ภัทรบดีศรีชแลมนะฮะต้องขอปรบมือให้ท่านด้วยนะครับและเหนือสิ่งอื่นใดนะฮะในกลุ่ม Power Team ของพวกเราเนี่ยฮะที่เรามุ่งมั่นตั้งใจไม่ลำพังเฉพาะเราไม่ลำพังเฉพาะบริษัทแต่เราเชื่อมั่นไปถึงศักยภาพของผู้นำของกลุ่ม Power Team ของพวกเราทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นผู้นำที่เห็นในภาพนะครับรวมถึงผู้นำในรุ่นแล้วรุ่นเล่าที่กำลังจะเกิดขึ้นตามมานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้นำใหม่ๆที่อยู่ในห้องซูมเรียนรู้กับพวกเราในวันนี้ขอส่งหัวใจแดงๆรัวๆให้กับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งด้วยความเชื่อมั่นด้วยความเคารพนะครับในศักยภาพของผู้นำทุกท่านเลยนะครับวันนี้ในหัวข้อที่อยากจะแบ่งปันคือหัวข้อที่บอกว่า เอมสตาร์ เครื่องมือในการเติมเต็มชีวิต หลายคนพอเห็นหัวข้ออาจจะมองว่าเอมสตาร์เครื่องมือในการเติมเต็มชีวิตแล้วชีวิตเรามันต้องการเติมเต็มเหรอ แต่บางคนมองอีกแง่หนึ่งนะลองคิดตามนะ แสดงว่าถ้าเครื่องมือจะเติมเต็มอะไรก็ตามที่จะมาเติมเต็มนะครับชีวิตต้องการการเติมเต็มแสดงว่าชีวิตมันต้องขาดอะไรบางอย่างมันต้องพร่องอะไรบางอย่างไปนะครับเช่นเราลองดูนะฮะถ้าชีวิตต้องการเติมเต็มคำถามก็คือนะครับเอมสตาร์จะเป็นเครื่องมือในการเติมเต็มชีวิตชีวิตขาดอะไรอะนะครับ เอมสตาร์เป็นเครื่องมือที่จะเติมเต็มสมดุลชีวิต และสมดุลชีวิตที่ว่านะเอาหลักๆเลยเราฟังมาทั้งหมดนะเราจะรู้เลยว่าผลิตภัณฑ์ของเอมสตาร์นะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอาหารเสริมไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเครื่องสำอางแอสนี่หรือแม้กระทั่งกลุ่มเกี่ยวกับการดูแล ความเรียบร้อยในบ้านในกลุ่ม Tidy Home สินค้าของเอ็มสตาร์ในกลุ่ม Body Soft ที่ดูแลเรือนร่างของเรานะครับดูแลความสวยงามของเราดูแลผิวพรรณของเราคือกลุ่มสกินแคร์ที่ชื่อว่าแอสนี่ดูแลสุขภาพภายในของเราคือกลุ่มที่ชื่อว่าไวท์สตาร์แน่นอนฮะสุขภาพเราดีขึ้นนะครับแต่สมดุลชีวิตอีกอย่างหนึ่งฮะเอาเป็นหลักๆเลยยังไม่เกี่ยวกับเรื่องราวของการที่เราจะไปหยิบยื่นโอกาสดีๆให้ผู้คนหยิบยื่นสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนนะครับเอาเป็นว่า กลับมาหาตัวเราก่อนนะครับเอาตัวเองก่อนนะครับดูที่ตัวเองก่อนว่าถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่มีรายได้ เรามากพอทำให้เราไม่ต้องกังวลในชีวิตไอ้ตรงเนี้ยผมเชื่อว่าเป็นเรื่องราวที่เป็นคำจำกัดความของคำว่าเติมเต็มได้ดีที่สุดเลย แต่เราเชื่อไหมครับ ย้อนกลับมาย้อนมาดูอีกทีหนึ่งเราจะเห็นว่าบางที เรารู้สึกไหมฮะ ว่าบางครั้งเครื่องมือ ที่เราใช้อยู่ในชีวิต บางทีนะมันก็ทำให้ชีวิตของเราเนี่ย มันขาด สมดุลมันเสียสมดุลไปเช่นกัน พวกเราเคยเห็นไหมฮะเราเคยรู้จักไหม บางคนนะครับเพื่อนเราบางคนที่คนที่เรารู้จักหรือแม้กระทั่งบางทีตัวเราเองอ่ะที่เราฟังมาจากหลายๆท่านนะทำงานส่วนตัวมาทำงานรับราชการมาทำงาน อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจมาหลายสิ่งหลายอย่างนะชีวิตตลอดหลายสิบปีหรือหลายปีที่ผ่านมาทำให้ชีวิตเสียสมดุลไปเช่นสุขภาพก็เสียสุขภาพก็ไม่ดีหรือแม้กระทั่งลืมคิดไปว่าไอ้งานที่เราอุตส่าห์ทุ่มเททั้งแรงใจแรงกายทั้งเวลาทั้งหมดของเราทำลงไปนะมันให้ชีวิตเราเสียสมดุลจริงๆนะนอกจากสุขภาพไม่ดียังทำให้เรารู้สึกว่ารายได้มันไม่เพียงพอ ยกตัวอย่างผมเองอะนะเมื่อก่อนหลังจากที่เรียนจบออกมาปุ๊บเนี่ยมาทำกิจการนะดำเนินกิจการที่สืบทอดจากกิจการที่บ้านนะทำไปทำไปโลกเปลี่ยนแต่เราลืมไปว่าเราต้องเปลี่ยนตามโลกให้ทันเรายังฝืนทำในสิ่งเดิมๆอยู่ทำในสิ่งที่บางทีเป็นเครื่องมือที่บางทีลบยังไงก็ไม่ชนะ ยกตัวอย่างเช่นเราบอกว่าเราอยากมีรายได้แบบที่ว่าใช้อย่างไม่ต้องกังวลนะครับแต่จนแล้วจนรอดไม่รู้กี่ปีกี่ชาติไม่รู้จะทำมากี่ปีกี่ปีแล้วนะในที่สุดเราก็ยังพ้นกังวลเรื่องของการที่จะมีรายได้ให้เพียงพอมาใช้ในชีวิตประจำวันไม่ได้สักที เราจะเห็นนะทุกวันนี้ข้าวของแพงขึ้นแพงขึ้นแต่รายได้บางทีเรา คงเดิมหรือแม้กระทั่งบางทีมันลดลงด้วยซ้ำไป นะครับจุดหนึ่งถ้าเราสังเกตดีๆเราจะเห็นเลยว่านะครับมันหนีไม่พ้นตรงนี้ หลายคนที่เราฟังมาหลายคนที่เรารู้จักเขาอาจจะเป็นคนหนึ่งที่มีรายได้จากการรับ เงินเดือนประจำจากการที่เขาอยู่ในฝั่งของที่เขาเรียกว่านะหนังสือเงินสี่ด้านเขาจำกัดความออกมาตรงนี้ฮะการที่ใครก็ตามที่กินเงินเดือนอยู่ในฝั่งของ employee คือเป็นลูกจ้างเนี่ยสังเกตฮะส่วนใหญ่ถ้าไม่หลอกตัวเอง นะส่วนใหญ่ เงินเดือนที่ได้รับเนี่ยค่าจ้างที่ได้รับจะไม่พอใช้จ่ายในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับแล้วคนส่วนใหญ่ก็มองหาที่อะไรทำอะไรเพิ่มนะฮะส่วนใหญ่ก็จะได้เงินมาอาจจะไปกู้หนี้ยืมสินหรือแม้กระทั่งบางทีก็เจียดเงินเก็บหอมรอมริบได้เงินมาก้อนหนึ่งก็มาเปิดกิจการส่วนตัวนะครับพอมาเปิดกิจการส่วนตัวอะไรเกิดขึ้นครับ สิ่งที่ตามมาก็คือส่วนใหญ่ไปไม่รอดถ้าเราเห็นในความเป็นจริงนะฮะส่วนใหญ่ทำธุรกิจเล็กๆนะฮะทำไปทำไปนะครับทำแล้วรู้สึกว่ามันไม่คุ้มนะครับพอไม่คุ้มปุ๊บก็กลับไปหางานทำใหม่ เขาเลยสรุปออกมาว่าจริงๆแล้วนะฮะมันมีธุรกิจอีกด้านหนึ่งรายได้อีกทางหนึ่งที่เขาบอกว่าอยู่ในฝั่งของตัว B คือการเป็นเจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่ นะครับคือการเป็น business owner สังเกตคนทำเป็นเจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่กับทำธุรกิจขนาดเล็กนะฮะ มันต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับเพราะคนที่อยู่ในฝั่งของการเป็นเจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น business owner มันจะต่างจาก self employed อย่างสิ้นเชิง self employed เนี่ยเป็นคนที่ยกตัวอย่างเช่นเปิดร้านกิจการเล็กๆอย่างเช่นผมเปิดร้านขายของชำเมื่อก่อนเนี่ย วันไหนปิดร้านรายได้ก็ไม่เกิดนะครับแต่เจ้าของกิจการขนาดใหญ่ยกตัวอย่างเจ้าของ กิจการที่มีร้านสะดวกซื้ออยู่ในมือเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับ ที่เราคุ้นเคยกันเราเป็นลูกค้าของเขาอยู่แล้วนะครับเขาจะมีสาขาของเขาเยอะมากเขาจะมีระบบในการทำงานของเขาและเขาจะถูกจัดวางอยู่ ในด้านที่ชื่อว่า passive income คือหยุดทำรายได้ไม่หยุด นะครับเพราะตรงนี้นี่เองคำถามก็คือพวกเราคงไม่ปฏิเสธว่าถ้าเลือกได้เราอยากอยู่ฝั่งไหนกันครับ เราอยากอยู่ฝั่งของ passive income คือฝั่งที่หยุดทำรายได้ไม่หยุดแต่ส่วนใหญ่ 5% ของคนไทยนะครับจะถูกบ่มเพาะมาครับบอก เรียนหนังสือเก่งๆนะลูกนะครับโตขึ้นจะได้มีงานดีๆทำ เพราะมีงานดีๆทำอยู่ในฝั่งไหนครับฝั่งของการกินเงินเดือนวัฏจักรมันจะสอนว่ากินเงินเดือนในที่สุด เราก็จะเป็นคนหนึ่งที่รายได้ไม่พอใช้จ่ายพอรายได้ไม่พอใช้จ่ายเราก็จะเป็นคนหนึ่งที่มาหาอะไรทำเพิ่มเราก็จะวนเวียนอยู่ในฝั่ง active income นี่แหละ นะครับแต่วันหนึ่งถ้าเราเข้าใจจากข้อมูลที่ผมจะแบ่งปันต่อไปนี้ผมกำลังจะบอกว่าเรากำลังจะย้ายฝั่งมาอยู่ในฝั่ง passive income นะครับกับคำพูดที่อยากจะเน้นบอกเลยว่านะครับ ให้เราทำความเข้าใจเราจะรู้เลยว่า มันเป็นเหตุผลที่เราตัดสินใจได้ว่าเราจะทำอะไรดีนะครับ เราลองดูนะถ้าจะทำอะไรดีขอให้เราเข้าใจเงื่อนไขก่อนว่านะครับเราต้องรู้จักตัวเองก่อนว่านะครับสิ่งที่ทำให้เรา ได้รับผลลัพธ์อะไรก็ตามมันขึ้นอยู่กับว่าเรารู้จักใช้เครื่องมือหรือไม่เครื่องมือที่จะทำให้เราเกิดคำว่านะครับ work life balance ความหมายคืออะไรฮะสมดุลชีวิตมันเกิดขึ้นนะครับสมดุลชีวิตเพราะว่าสุขภาพเราก็ดีด้วยนะครับรวมถึงอิสรภาพของรายได้ของเราทำให้เราเป็นคนหนึ่งที่ไม่ต้องกังวล กับการใช้ชีวิตกับการใช้จ่ายในชีวิตนะครับ ดังนั้นเราลองมาดูต่อนะครับโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่บอกนะครับคือโอกาสที่ชื่อว่าธุรกิจเอ็มซานะครับอย่างที่บอกไปเอ็มซานะเราไม่ต้องกลัวฮะหลายคนกลัวว่าทำไปแล้วกลัวว่าจะไม่มั่นคงต้องกลับไป เริ่มต้นใหม่ครั้งแล้วครั้งเล่านะครับไม่สามารถที่จะหยุดพักได้สักทีคำว่า passive income มันเกิดเป็นจริงไม่ได้สักทีนะต้องบอกว่าไม่ใช่ที่นี่ที่ เอ็มสตาร์ เพราะ เอ็มสตาร์ ตั้งใจที่จะสร้างเป็นเครื่องมือในการที่จะทำให้เราฝากชีวิตไว้ได้ กับการที่บริษัทตัดสินใจนะสร้างบริษัทขึ้นมาบนเนื้อที่8ไร่นะครับ แล้วก็ซื้อด้วยเงินสดปลูกสร้างอาคารแห่งนี้ด้วยเงินสดนะครับทั้งหมดเนี่ยมูลค่านับพันล้านบาทกับมูลค่า เอ็มสตาร์ ที่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2548 นะฮะ ปลายปี 2548 จนถึงปัจจุบันนะก็ต้องบอกว่าย่างเข้าสู่ปีที่ 17 แล้วนะครับกับมูลค่าธุรกิจของ เอ็มสตาร์ ทั้งหมดร่วมนะมากกว่า 20,000 ล้านบาทเกินกว่า 20,000 ล้านบาทขึ้นไปนะครับและทุนจดทะเบียนของบริษัทเนี่ยมากกว่า300 ล้านบาทชำระเต็มนะครับซึ่งตรงนี้นี่เองต้องบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นประธานผู้ก่อตั้งคือหมอลภาวัชระศรีโรจน์และกรรมการผู้จัดการบริษัทตั้งใจสร้างธุรกิจเอ็มสตาร์ขึ้นมาเป็นเครื่องมือของผู้คนอย่างแท้จริงนะครับซึ่งตรงนี้นี่เองเราจะเห็นเลยว่านะครับถ้าเราเข้าใจนะครับธุรกิจเอ็มสตาร์ไม่ได้ชวนเรามาขายของ นะครับคำพูดคำหนึ่งถ้าเราจะเข้ามาเป็นเจ้าของกิจการขนาดใหญ่เป็น business owner เนี่ยให้จำคำหนึ่งนะคือคนขายไม่รวยคนรวยไม่ขาย เราสวมหัวใจว่าเราจะเป็นเจ้าของ กิจการขนาดใหญ่เราจะเป็นคนหนึ่งที่สร้างระบบขนาดใหญ่เราจะเป็นคนหนึ่งที่เริ่มต้นจากความเข้าใจธุรกิจเอ็มสตาร์ว่าโมเดลคือรูปแบบธุรกิจของเอ็มสตาร์เนี่ยคือการที่เราเริ่มต้นจากการใช้สินค้าของเอ็มสตาร์ให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น balance หนึ่งเกิดขึ้นแล้วนะครับ สมดุลชีวิตประการแรกคือการมีสุขภาพที่ดีเกิดขึ้นกับเราแล้วหลังจากนั้นเราก็ชวนผู้คนให้มามีคุณภาพชีวิตมาใช้สินค้าดีๆเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีๆของเขาตามกันมากับเรานะฮะตรงนี้นะฮะสมดุลชีวิต ข้อที่2จะตามเรามาคือเราจะมีรายได้อย่างไร้ขีดจำกัดด้วยการสร้างเครือข่ายผู้บริโภคนะครับดังนั้นเราดูต่อฮะ กับคำพูดอีกคำหนึ่งที่บอกว่าสิ่งที่มนุษย์ต้องการจะให้ในสิ่งที่มนุษย์ต้องการ วันนี้สินค้าของเอ็มตาฮะคือสิ่งที่เราต้องการอยู่แล้วเช่นสินค้าในกลุ่มไวท์สตาร์ที่เราใช้ดูแลสุขภาพของเราทำให้เราห่างไกลจากโรคเสื่อมทั้งหลายการที่เราใช้สินค้าดีๆในกลุ่มที่ดูแลความเรียบร้อยในบ้านดูแลความสะอาดในบ้านในกลุ่ม Tidy Home นะซึ่งปราศจากสารเคมีสารปนเปื้อนนะครับไม่เป็นอันตรายไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อสภาพแวดล้อมด้วยรวมถึงยกตัวอย่างในกลุ่ม Tidy Home ยังไม่รวมกลุ่มแอสนี่นะฮะไอเครื่องสำอางกับ ชุดถนอมผิวนะฮะในกลุ่ม Body Soft เนี่ยอย่างเช่นยาสีฟันอย่างเช่นโลออนอย่างเช่นแชมพูครีมนวดผมต่างๆเนี่ยมันคือสิ่งที่มนุษย์ต้องการ แต่เราเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในภาคส่วนของผู้บริโภคมานานนะครับแล้วเราเป็นคนหนึ่งที่เสียเงินจ่ายไปตลอด ย้อนกลับมาหาคำว่าสิ่งที่มนุษย์ต้องการจะให้ในสิ่งที่มนุษย์ต้องการลองดูฮะ คนเหล่านี้ต้องการใช้ยาสีฟันไหม ผมเชื่อว่าคนเหล่านี้ทุกคนไม่มีใครไม่แปรงฟันฮะ แต่เพียงแต่ว่าเขาใช้ยาสีฟันนานายี่ห้อสารพัดยี่ห้อแล้วไม่ทำให้เขาเกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาได้คือจ่ายเงินแต่ไม่มีรายได้กลับมาเราเป็นคนหนึ่งที่ใช้ยาสีฟันเหมือนกัน วันนี้เราลองดูสมมุติจากยาสีฟันยี่ห้อโปรฟี่นะฮะ แบรนด์โปรฟี่ที่เรามาจะเป็นเจ้าของแบรนด์โปรฟี่จากการเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทเอ็มตาสังเกตนะ ถ้าเราสามารถทำให้คนใช้สินค้าคือยาสีฟันแค่คนละหนึ่งหลอด กับเรา คำว่าเครือข่ายผู้บริโภคที่เกิดขึ้นยาสีฟันโปรฟี่หนึ่งหลอดนะจะก่อให้เกิดรายได้กลับมาหาเรานะฮะถ้าเรามีเครือข่ายผู้บริโภคใช้สินค้ายาสีฟันโพฟี่กับเราคนละหนึ่งหลอดย้ำ คนละหนึ่งหลอด ถ้าเรามีประมาณ720คนเอาเป็นว่า700กว่าคนขึ้นไปเนี่ย เฉพาะยาสีฟันหลอดเดียวจะสร้างรายได้กลับมาหาเราประมาณ 17,000 กว่าบาท เฉพาะยาสีฟันหลอดเดียว แต่ยุคนี้อย่างที่บอกไปฮะหลังจากโลกเปลี่ยน คนหันมาดูแลสุขภาพมากขึ้น คนให้ความสำคัญกับการกินอาหารเสริมมากขึ้น แล้วเจ้าของบริษัทอาหารเสริมทั้งหลายรวยกันทั่วหน้า แต่เราดูแลสุขภาพ สิ่งที่มนุษย์ต้องการจะให้สิ่งมนุษย์ต้องการ สิ่งที่เราต้องการคือการดูแลสุขภาพ ก็จะให้ในสิ่งที่เราต้องการ โดยที่เรามาเป็นเจ้าของแบรนด์สินค้าที่ชื่อว่า Vital Star โดยที่เรานะครับไร้ความเสี่ยงโดยสิ้นเชิง นะครับ ลองดูนะฮะ เราได้ยินได้ฟังสรรพคุณของน้ำมันรำข้าวว่ามันดีมาก ลองไปศึกษาดูว่า แล้วถ้าเครือข่ายผู้บริโภคหมายถึงผู้คนเหล่านี้นะครับ หันมาดูแลสุขภาพด้วยน้ำมันรำข้าวจมูกข้าว เอาเฉพาะว่าประมาณ700กว่าคน น้ำมันรำข้าวแค่เดือนละ2กระปุก700กว่าคน คนละ2กระปุกนะ จะทำให้เราก่อเกิดรายได้ขึ้นมากับเราเนี่ยประมาณ 90,000 กว่าบาทต่อเดือนนะ ยังไม่นับรวมกับตัวมัลติโปรหมายถึงโปรตีน ที่ถ้าทุกคนหันมาดูแลสุขภาพด้วยโปรตีนคนละแค่1กล่องต่อเดือนนะฮะจะทำให้เราเกิดรายได้ ถ้าเราสะสมผู้บริโภคประมาณ700คนเนี่ยเราจะมีรายได้ประมาณร่วมๆ 200,000 สังเกตนะเฉพาะสินค้า3ตัวจริงๆมันมากกว่านั้น ยังทำให้เรามีรายได้มากกว่านะราวๆ 300,000 บาทต่อเดือนได้เลย คำถามอันนี้ใช่ไหมมันคือจะเป็นสิ่งที่เติมเต็มชีวิตให้กับเรา หลายคนบอกแล้วจะไปขายยังไงนะครับให้ขายให้มีผู้บริโภคเป็นหลายร้อยคนเป็นพันคนอย่างเงี้ยนะเราเข้าใจอย่างเดียวฮะเอาง่ายๆเลยสิ่งที่ทำให้หลายคนได้ผลลัพธ์จากการเติมเต็มชีวิตด้วยธุรกิจเอ็มซาเข้าใจตรงนี้ง่ายๆถ้าเข้าใจสมการตรงนี้ง่ายเลยไม่มีอะไรยากเลยฮะเอ็มซาบอกว่าสมัครฟรีเข้ามาครับหลังจากนั้นสิ่งที่ทำครับพอสมัครฟรีเรากลายเป็น member สมัครฟรีใช้อะไรมั่งฮะมีบัตรประชาชนมีอีเมลมีเบอร์โทรก็สมัครฟรีเข้ามาเป็น member หลังจากนั้นใช้สินค้ากับเอ็มซานะสิ่งที่มนุษย์ต้องการสิ่งที่เราต้องการใช้นั่นแหละใช้สินค้าให้ครบ1,000 PV เราจะกลายเป็น supervisor หลังจากเราเป็น supervisor สิ่งที่เราทำครับคืออะไรครับ เราสมัครแล้วไง ข้อ2เราทำอะไรต่อเราใช้สินค้าอย่างต่อเนื่องเราแนะนำผู้คนออกไปแล้วเราก็สอนผู้คนออกไปนะครับผู้คนที่เราชวนมาเขาก็สมัครเขาก็ใช้สินค้าแล้วเขาแนะนำคนแล้วก็สอนคนคำถามถ้าเงื่อนไขมันมีอยู่แค่นี้สมัครก็สมัครฟรีใช้สินค้าก็ดูแลสุขภาพใช้สินค้าในสิ่งที่เราต้องการเพื่อให้เรามีสมดุลชีวิตอยู่แล้วคำถามเราคิดว่าเราสามารถทำให้คน5คนเข้าใจเหมือนกับเราได้ไหมล่ะ ถ้าได้ และผมก็เชื่อว่าได้แน่นอนอยู่แล้วไม่มีใครคบคนน้อยกว่า5คนไม่มีใครที่ไม่คบคนนะครับถ้า5คนทำเหมือนกับเราได้สังเกตครับ5คนเขาใช้สินค้าต่อเนื่อง5คนเขาแนะนำผู้คนต่อลงไป5คนเขาสอนคนต่อลงไปจาก5สอนคนละ5กลายเป็น25กลายเป็น125กลายเป็น625ลองดูดีๆนะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปขายของให้คนเยอะๆนะแต่เราสอนคนนะ5คนให้เข้าใจเหมือนกับเราสิ่งที่ตามมาคืออะไรครับเริ่มจาก5คน25เกิด125เกิด625เกิดกลายเป็นว่าเราจะมีผู้คนที่ พูดง่ายๆทำองค์ประกอบ4อย่างเนี่ยคือสมัครใช้สินค้าแนะนำและก็สอนคนได้780คน ถือว่าเป็นผู้นำในองค์กรของเรานะครับ ดูตัวเลขให้มันชัดๆนะ ถ้า780คนลำพังเขาใช้สินค้าแค่คนละพันซื้อผ่านแอปพลิเคชันที่เอ็มซามีให้นะครับ1,000คนคูณ780กลายเป็น 780,000 บาทที่เป็นยอดธุรกิจของเรา ลองดูต่อนะฮะ แล้วถ้า780คนเนี่ยเขามีเครือข่ายธรรมชาติของเขา คนละ10เช่นเขาอาจจะมีพี่ป้าน้าอามีญาติพี่น้องมีเพื่อนมีฝูงมีคนที่บอกว่าฉันจะช่วยเธอซื้อฉันจะอยากจะดูแลสุขภาพฉันก็อยากจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีๆเหมือนกันนะครับ780คนคูณคนละ10กลายเป็น 7,800 คน 7,800 คนบวกกับ780ที่เป็นคนที่พร้อมจะเป็นผู้นำในองค์กรของเราเนี่ยรวมแล้วเราจะมีเครือข่ายผู้บริโภคประมาณ 8,500 กว่าคน ถ้า 8,500 กว่าคนลำพังใช้สินค้าเอ็มตาแค่คนละ 1,000 บาท เราจะกลายเป็นคนหนึ่งที่มียอดธุรกิจเกิดขึ้นกับเรานะฮะ8 ล้านกว่าบาทต่อเดือน ยืนยันว่าธุรกิจนี้ไร้ความเสี่ยงยืนยันว่าธุรกิจนี้ไม่ต้องเอาตัวเองไปรับผิดชอบกับสิ่งที่มันยุ่งยาก เอ็มสตาร์เป็นธุรกิจที่เราจะมีเครือข่ายผู้บริโภคที่เราไม่ต้องเวียนออกไปส่งสินค้าด้วยตัวเราเอง เอ็มสตาร์เป็นธุรกิจที่เราไม่ต้องเสี่ยงว่าฝนตกแดดออกโควิดจะมาหรืออะไรที่มันจะมาทำให้ธุรกิจเรากระทบกระเทือน ลองดูต่อถ้ายอดธุรกิจที่มันเกิดขึ้น8 ล้านกว่าบาทต่อเดือนเนี่ยเกิดจากคนประมาณเท่าไหร่ฮะ5 คนแรก ที่เราตั้งใจชวนเข้ามาสร้างธุรกิจกับเราจริงๆ นะครับ ตัวเลขตัวนี้ยังเกิดเลย ลองดูต่อฮะถ้า625คนเขาเกิดแนะนำคนละ5ล่ะ กลายเป็น 3,125 3,125 แนะนำไปต่อลงไปคนละ5กลายเป็น 10,000 กว่าคนเราอาจจะเป็นเจ้าของมูลค่าธุรกิจ มากกว่า พันล้านหรือเป็นหมื่นล้านในอนาคตก็ได้ อันนี้คือสิ่งที่มาเติมเต็มคำถามก็คือเราเห็นตัวเลขตัวนี้เราคิดยังไง กับยอดธุรกิจตัวนี้ที่จะเป็นของเรา เราคิดยังไง ถ้ายอดธุรกิจขนาดนี้เอาเฉพาะ8ล้านกว่าบาทต่อเดือนเนี่ยมันทำให้บริษัทเอ็มตาเป็นคู่ค้าของเราที่สัญญากับเราตอนที่เราสมัครแล้วในครั้งแรกในวันแรกที่เราเซ็นใบสมัครทางออนไลน์นั่นแหละ มันเป็นข้อกำหนดว่าเอ็มตาจะจ่ายผลตอบแทนเป็นโบนัสคืนเข้าบัญชีให้กับเราอยู่ที่ประมาณร่วมๆ 10% จากยอดธุรกิจที่เกิดขึ้น แสดงว่าถ้าเรามียอดธุรกิจ8ล้าน 10% คือ800,000โอนเข้าบัญชีให้กับเรา ไม่ได้800,000 5% ได้เท่าไหร่ครับ400,000ไม่ได้400,000เอา 1% ก็คือ 80,000 บาทต่อเดือน เกิดอนาคตยอดธุรกิจมันเป็นหมื่นล้านล่ะ 10% เป็นเท่าไหร่ฮะ 10% คือพันล้านนะ อันนี้มันคือสิ่งที่เอมสตาร์บอกว่าเป็นข้อสัญญาที่เอมสตาร์มีหน้าที่จ่ายให้กับเราในฐานะที่เราสร้างธุรกิจเอมสตาร์อย่างถูกต้องและเข้าใจ คำถามหัวข้อในวันนี้บอกว่าเอมสตาร์เติมเต็มชีวิต ชีวิตเราพร่องอะไรไปมั่งล่ะครับ สิ่งเหล่านั้นถูกเติมเต็มด้วย รายได้ที่เข้าบัญชีเดือนละล้านหรือเดือนละหลายล้านมันเติมเต็มได้หรือไม่ เป็นสิ่งที่เราต้องคิดว่าเราคิดยังไงกับยอดธุรกิจขนาดนี้ดังนั้นฮะอย่างที่บอกไปฮะการเริ่มต้นธุรกิจเอ็มสตาร์อย่ามองว่าเป็นเรื่องยากสิ่งที่ยากมันยากอยู่ในความคิดของเรา แต่มันจะง่ายในการที่เราเข้าใจมากมันจะง่ายมาก เข้าใจน้อยจะยากเข้าใจมากจะง่าย นะครับถ้าเราเข้าใจตรงนี้ครับปรึกษา upline ครับใช้สินค้ามาประชุมขยายกลุ่มให้ไวแล้วก็สร้างเครือข่ายผู้นำนะครับทำการนะฮะศึกษาให้ชัดทำให้เป็นว่าเราจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันในการช้อปปิ้งเอ็มสตาร์เพราะเราเป็นเจ้าของธุรกิจเราเป็นเจ้าของเครื่องมือในการเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนนะครับเราดาวน์โหลดโปรแกรม Zoom เพื่อพาตัวเองเข้ามาเรียนรู้ทุกครั้งในรอบประชุมเราจะเจอกันนะครับอยากจะย้ำสุดท้ายครับ ว่า ธุรกิจเอ็มสตาร์นะครับอย่างที่บอกไป เอ็มสตาร์คือเครื่องมือในการเติมเต็มชีวิต เอ็มสตาร์จะสร้างสมดุลชีวิตนอกจากการมีสุขภาพที่ดีแล้วเอ็มสตาร์ยังสามารถทำให้เรามีรายได้มากเท่าที่เราต้องการ ย้ำนะครับเอ็มสตาร์เติมเต็มชีวิตโดยการที่ทำให้เราสุขภาพดีและทำให้เรามีรายได้มากเท่าที่เราต้องการ ตามที่เราเข้าใจ แล้วเราพาตัวเองเข้ามาศึกษาเรียนรู้พบกันที่ความสำเร็จสำหรับวันนี้สวัสดีครับ